รถกำจัดวัชพืช3แถวนะครับ อันนี้ของพี่เพน นะครับ บางคนบางท่านบอก มันไม่ค่อยสวย ผมให้ดูอย่างนี้นะฮะ สวยเรากับสวยลูกค้าไม่เหมือนกันนะเนี่ยคือถ้ามันครบมันแข็งแรงอย่างเงี้ยเราถือว่าสวย ส่วนไอ้พวกเนี้ย ผมจะเป็นคนไม่ชอบทำสี ถามว่าเราทำสีทำได้ไหมทำได้นะฮะทำให้มันใหม่เลยก็ได้แต่มันลงนา มันอยู่กับนา พี่ลงไปรอบนึงมันก็เลอะแล้ว นะผมเลยไม่ทำเพื่อลดค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ คันนี้ไอตัวเนี้ย มันก็จะมีบางโคลนมาให้ แต่ว่าบางโคลนอ่ะมันฉีกขาดมาจากญี่ปุ่นเราก็เลยไม่ได้ใส่ แต่เราติดตัวนี้ไปให้เพื่อให้พี่ได้ไปตกแต่งเพิ่มบางท่านเขาใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็มีนะครับ แต่ผมว่าไม่ต้องใส่ฮะให้มันโล่งอย่างนี้ยิ่งดีครับมันจะวิ่งมันดีฮะ อันเนี้ยล้อมันจะเป็นล้อใหญ่ใช่ไหมครับล้อมันจะเป็นล้อใหญ่ล้อใหญ่แบบนี้มันจะปั่นเร็วมันจะวิ่งเร็ว มันจะมีลักษณะ2แบบก็คือล้อเล็กล้อเล็กแล้วมีสกี เป็นลักษณะใช้โซ่พ่วงอันนั้นมันจะช้า แต่ถ้าแบบนี้นี่มันสาย hardcore วิ่งเร็วๆบวกกับเครื่องยนต์ตัวใหญ่ๆเนี่ย นะครับมันจะเร็ว ซึ่ง ส่วนมากสภาพที่มาก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่เราดูมันไม่ผุไม่ก่อนไม่อะไรก็โอเคละเนี่ย นะครับเฟืองเกียร์ดีหัวเครื่องดีจบ นะครับใช้ได้หลายปีเลย นะครับแต่ถ้า ว่างๆเซ็งๆก็ถอดมาพ่นสีเอาเองก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดกติกา แต่ผมมองว่าไม่ต้องไปทำหรอกเดี๋ยวพี่ลงนะรอบนึงพี่ก็ไปเห็นความสวยมันละ นะครับเอาเครื่องเอาเกียร์ให้มันดีใช้หลายปีเนี่ยผมว่าคุ้มกว่านะครับนี่แนะนำ รถกำจัดวัชพืชนะฮะตอนนี้3แถวหมดแล้วเหลือ2แถวนะครับคันละ 8,000 รวมส่งนะครับ บางคนบอกแพงนะจริงๆแพงไหม ผมว่ามันไม่แพงหรอก หนึ่งคือเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องใหญ่เป็นมิตซู T170 นะฮะ ที่เป็น 2 in 1 ที่เอาไปชนกับนี่เป็นหัวเครื่องเป็นตัวนี้นะครับมันไปชนกับ เครื่องตัดหญ้าได้อันนี้ข้อที่1นะ2ก็คือ <coughs> ชุดโครงพวกเนี้ย มันล้อมันใหญ่แล้วชุดเกียร์มันเร็ว นะครับ3คือค่าส่งค่อนข้างแพงมากค่าส่งพวกนี้คันพันกว่าบาทนะครับเพราะมันกว้าง ทีนี้บางท่านก็แซวว่า เอารถดำนาเอารถพรวนดินไปทำก็ได้ครับ พี่สามารถทำได้นะครับแต่มันตอนยกเลี้ยวอ่ะพี่จะรู้สึกทันทีว่าหนัก ลูกค้าผมไม่ใช่ไม่มีนะเขามาหารถอันนี้แล้วเขาหาไม่ได้พอหาไม่ได้ปุ๊บเขาไปเอารถ พรวนดินไปทำครับแล้วก็บ่นเรื่องตอนยกเลี้ยว แต่รถพวกนี้มันเบาเนี่ยผู้หญิงก็ยกได้ ที่มันแพงก็คือหนึ่งมันเบาแต่แข็งแรงนะครับ ถามว่า 8,000 รวมส่งแล้วพร้อมใช้แล้วมันไม่แพงหรอกครับถ้าเป็น2แถวนะส่วน3แถวตอนนี้คันละ10,000ครับ3แถวซื้อมาแพง แต่หมดละหมดไปละ3แถวหมดไปละนะครับพยายามเล่นล้อใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่มันจะเร็วครับผมแนะนำนะถ้าเกิด เป็นรถกำจัดวัชพืชนะ มันกำจัดอย่างไรก็คือเนี่ยร่องนี้ก็จะเป็นต้นข้าวอยู่ตรงนี้นี่ต้นข้าวอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ทำได้3ร่องมันจะปั่นวืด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  ครับ คือหลักการของมันก็คือเอาหญ้าลงไปจมอยู่ในน้ำแหละมันไม่ได้ถอนนะมันไม่ได้ถอนหญ้าออกมานะ มันทับหญ้าให้ไปจมอยู่น้ำแล้วหญ้าก็ตายอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ อันนี้ของพี่เพนนะเดี๋ยวหัวเครื่องน่าจะเสร็จแล้วคือรถน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ